ขยี้ ANIME วันนี้ขอเสนอโลกอันสมบูรณ์แบบตอนที่ หกสิบสอง เราจะลองมาชำแหละกันดูนะครับนะว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจกันบ้างและมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเวอร์ชันนิยายกันบ้างอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ซึ่งสิ่งที่แตกต่างอันดับแรกนะครับที่เราจะมาขยี้ในวันนี้ก็คือ ฉากที่เนี่ย ทางด้านนะพวกหลิงเนี่ยจากไปจากหุบเขาอมตะเนี่ยอย่างเร็วมากซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันในเวอร์ชันนิยายเนี่ยฮั่วหลิงนะครับจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วก็ไปดูเนี่ยเราเหมือนว่าไปสอดส่องนะครับนะพวกเอ่อค่ายกลก่อนว่ามีอะไรมั่งแล้วมันเป็นยังไงมั่งจะสามารถส่งคนเนี่ยออกไปได้ไหมซึ่งตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่มันมีความแตกต่างกันมาก และแน่นอนครับ พอเนี่ยเราบรรดานะครับนะซือหาวเนี่ยขึ้นไปถึงเอ่อเขาเนี่ยข้างบนหรือว่าเรียกว่าหุบเขานะครับเทพสวรรค์ซึ่งไอหุบเขาเทพสวรรค์เนี่ยมันก็ต้องมันก็แยกไปอีกนะครับมันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันแยกไปอีกมันแยกคือยังไงมันจะแยกเป็นอย่างนี้ครับว่า แต่ละหุบเขาเนี่ยมันก็จะมีหุบเขาของพญานกปีกทองหุบเขาของเนี่ยนกหยวนสีรุ้งอะไรก็แล้วแต่ซึ่งแน่นอนครับในคำว่าใช้คำว่าหุบเขาเทพเจ้าเหมือนกันแต่ว่าจะมีหุบเขาที่แยกออกไปนะครับเหมือนว่าเป็นชื่อย่อยแหละ นะแล้วพอเนี่ยทางด้านซือหาวไปถึงสิ่งที่ได้ต้อนรับนะครับนะก็คือซือหาวเนี่ยจะเจอกับเราบรรดาคนเนี่ยจากมากมายของคนในเผ่าเลยว่าเข้ามาต้อนรับเลยแบบเฮ้ยดีใจจังเลยนะครับหยุนหลิงเนี่ยสาหยุนซีต้องบอกหยุนซีเนี่ยสามารถกำราบเนี่ยโอ้โหชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์คนนี้ได้ด้วยจนลากเขาเนี่ยกลับมาที่เนี่ยเขาเรียกว่านะครับนะหุบเขาเนี่ยเทพสวรรค์ได้ยอมให้เขาเนี่ยยอมคืนปลอกแขนให้แล้วใช่ไหมซึ่งไอ้คำพูดเหล่านี้เนี่ยมันคือคำมโนนะมันคือคำมโนจากเราบรรดาเนี่ยคนที่อยู่ในชนเผ่าของทางด้านหยุนซีซึ่งแต่ใน ANIME แม่งไม่มีใครเลยมันโล่งโจ้งแบบโอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยนะครับตรงนี้เนี่ยต่างกันมากต้องบอกเลยถ้าเป็นในนิยายจะคึกคืนมากแล้วสิ่งที่ต่างออกไปอย่างหนึ่งนะครับนะก็คือการปรากฏตัวของชายคนนี้ ซึ่งชายคนนี้เนี่ย มันปรากฏตัวมาแค่คนเดียวไงที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมี อาร์ สอง แล้วก็จะมีคนที่มาจากเผ่าเนี่ยนะครับนะทางด้านของเอ่อพญานกปีกทองซึ่งเผ่าพญานกปีกทองเนี่ย มันจะมากวนตีนมาเยาะเย้ยนะครับถากถางเนี่ยทางด้านซือหาวเพราะเนื่องจากนะครับนะมันมองว่าซือหาวเนี่ยอยู่ข้างนอกเก่งจริงแต่ที่นี่คือหุบเขาเทพเจ้าบรรพกาลดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่กล้าถือที่นี่แน่นอนซึ่งไอ้นกนะครับแล้วหลักๆเลยเนี่ย ไอ้นกพวกนี้เนี่ยหรือว่าพญานกปีกทองเนี่ยเขาพยายามนะครับนะจะยียวนกวนส้นตีนนั่นแหละแล้วหลักๆเลยเนี่ยไอ้คุณท่านสองเนี่ยหรือ อาร์ สอง นะครับนะของยุนซีเนี่ยก็เข้าข้างไก่พวกนี้ด้วยซึ่งไอ้คนนี้ต้องบอกว่ามันพยายามจะยึดอำนาจนะครับนะกับทางด้านเนี่ยปู่ของทางด้านยุนซีเพราะเนื่องจากเนี่ยพยายามขัดขวางเนี่ยต่างๆนานาแล้วก็พยายามให้ตระกูลเนี่ยของตัวเองเข้าร่วมกับทางด้านตระกูลนะครับนะกับเอ่อของพญานกปีกทองด้วยเป็นอาที่แบบเรียกว่า ชั่วก็ได้ชั่วมากเลยดีกว่านะครับ แน่นอนแหละว่าไอ้คนพวกนี้พอเข้ามานะครับนะก็จะโดนสารพัดสารเพโดนตีนไปแบบเยอะแยะมากนั่นคือเวอร์ชั่นในนิยายนะครับแต่ความเป็นจริงคืออะไรอยู่ดีๆไอเนี่ยเนี่ยที่เป็น อาร์ สอง นะครับที่มีเลือดครึ่งนึงเนี่ยของเอ่อเผ่าพญานกปีกทองเนี่ยโผล่ออกมาแค่นั้นแหละมีมันคนเดียวเลยโผล่มาซึ่งแบบแตกต่างจากเวอร์ชันนิยายไปแบบโอ้โหมากมายก่ายกองมาก นะครับตรงนี้ผมจะขยี้ให้ฟังแล้วกัน คือแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบอะไรกันวะ เนาะแล้วการที่แบบไอ้เจ้า อาร์ สอง เนี่ยมันมากวนตีนแล้วก็โดนนะครับเจ้านกยุงเนี่ยตอบกลับไปว่าโอ้เจ้านี่เองไอ้เด็กน้อยที่วันนั้นเนี่ยขี้ใส่แขนข้าตอนที่ข้าอุ้มเจ้าซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่า อาร์ สอง เนี่ยกับเจ้านกยุงยักษ์เนี่ยหรือเจ้านกยุงหรือว่าอ่าจะเรียกว่าเจ้าแห้งก็ได้ซึ่งมันอยู่แบบเป็นคนละรุ่นกันน่ะรุ่นลูกกับรุ่นรุ่นลูกอ่ะอ่ารุ่นลูกกับรุ่นพ่อใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งพอไอหมอนั่นเนี่ยโดนจากขางเข้าไปงั้นเนี่ยมันก็ฟิวขาดเนาะอารมณ์เสียแน่นอนแหละก็มีการปะทะมือกันเนี่ยแบบขนาดย่อมๆแต่จริงแล้วเนี่ย มันปะทะมือกันหนักพอสมควรนะแต่คนที่ลงมือเนี่ยกำราบไม่ใช่ซือหาวอย่างที่เป็นใน ANIME แต่เป็นนะครับนะเทพหลิวที่มากับพวกเขาด้วยเทพหลิวเนี่ยจะออกเดินทางจากหมู่บ้านหินผาเพื่อมาดูค่ายกลที่นี่ด้วยนะครับแต่ใน ANIME ตัดออกไม่เห็นเทพหลิวไม่มีหาอะไรเลยนะรอยเท้าเนี่ยของเทพนะหรือว่าคนที่ทิ้งเนี่ยค่ายกลไว้ก็ไม่มีนะครับตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน เนาะ และไอ้ฉากเนี่ยทำไมซือหาวนะครับถึงว่าไปอุ้มเนี่ยหยุนซีกลับมาหน้าตาเฉยเลยถ้าเป็นในนิยายเนี่ยคือมันจะมีเผ่าพญานกปีกทองลูกหลานเผ่าพญานกปีกทองแล้วก็ทางฝั่งของหยุนซีเนี่ยเข้ามาเสวนากันบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยควรจะดองกันได้แล้วนะเนี่ยเรื่องที่ข้าเนี่ยคุยกับปู่ของเจ้าเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับต้องบอกว่าทางด้านเนี่ยเหมือนกับคนใหญ่คนโตอ่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มาคุยกัน นะมาคุยกับปู่ของหยุนซีเนี่ยว่าเนี่ยมันน่าจะถึงเวลาดองกันแล้วซึ่งไอ้คนคาบข่าวก็คือ อาร์ สอง นะแต่ใน ANIME ไม่มีอันนี้คือเล่านอกเหนือจาก ANIME ให้ นะครับ พอเนี่ย อ่าไอเผ่าพญานกปีกทองเนี่ยมาพอมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มาคุยเรื่องแต่งงานอะไรนู้นอะไรอันนี้แน่นอนครับว่าซือหาวไม่พอใจซือหาวบอกว่าจะให้แต่งกับภรรยาเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยหยุนซีคือแบบพูดเหมือนทำนองว่าพวกเจ้าเนี่ยคุยอะไรกันหยุนซีเนี่ยภรรยาเป็นภรรยาข้านะจะให้ไปแต่งกับพวกเจ้าได้ยังไงโอ้โหเราบรรดาไอ้พญานกปีกทองกับอาเนี่ยแม่งก็ตาค้างแบบอ้าปากสวะสวะแล้วก็มีบางคนเนี่ยบอกว่าซือหาวกำเริบเสิบสารเนี่ยระวังคำพูดด้วยจะให้เนี่ยหยุนซีนางฟ้าเนี่ยของหุบเขานะครับบรรพการเนี่ยไปแต่งงานกับคนธรรมดาสามัญได้ยังไงแน่นอนครับซือหาวมันไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นลมปากมาจากไหนเนาะพี่แกเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นแหละลากหยุนซีออกมาเออ แล้วมันจะมีอีกว่าไอ้สาเหตุเนี่ยที่ อาร์ นี่นะครับไปแจ้งเนี่ยมันไม่ได้แจ้งแค่นั้นด้วย มันไปบอกว่าที่จริงแล้วในการสร้างค่ายกลหรือในการซ่อมแซมค่ายกลเนี่ย มันยังมีสิ่งของอีกสิ่งหนึ่งที่มันจำเป็นมากนะครับ สิ่งของเนี่ยในการสร้างค่ายกลนะครับนะ มันต้องมีวัตถุเนี่ยต่างๆนานา ซึ่งวัตถุแต่ละอย่างในการซ่อมค่ายกลเนี่ยค่อนข้างจะมหาศาลเป็นเหมือนกับว่า เป็นพลังอะเอาวัตถุต่างๆเนี่ยมาเพิ่มพลังให้กับค่ายกลในการซ่อมแซมส่วนที่มันขาดไปนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ส่วนนี้คนที่สามารถซ่อมแซมได้ มันมีเพียงไอ้หมอนี่คนเดียวเท่านั้น นะ มันมีเพียงแค่ไอ้เจ้านกยุงตัวเนี้ยตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถจะซ่อมแซมค่ายกลดังกล่าวได้ เพราะเนื่องจากมันบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับในการสร้างค่ายกลแล้วรู้ตื้นลึกหนาบางเนี่ยเป็นอย่างมาก สาเหตุที่พวกเจ้าเนี่ยไม่สามารถจะนะครับเปิดใช้ค่ายกลได้เนี่ยต่อให้มีกุญแจแห่งค่ายกลแล้วก็ตาม เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นคนที่ถือชิ้นส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับในการเนี่ยเปิดค่ายกลไว้ แน่นอนแหละแผนผังเนี่ยพวกเขามีแผนผังอยู่ แต่แผนผังที่จริงแล้วเนี่ยถ้าให้ว่าตามนิยาย มันแผนผังดังกล่าวเนี่ยมันจะอยู่กับเจ้านกยุงยักษ์ไอ้เจ้านกยุงเนี่ยหรือเจ้าโรนสองเองทั้งหมด ซึ่งเจ้าโรนสองเนี่ยมันรู้หมดเลยว่า ถึงต่อให้เนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับนะมีเนี่ยกุญแจไปก็ไม่สามารถเปิดได้อยู่ดี เพราะยังขาดแผนผังเนี่ยค่ายกลในการเปิดใช้งานนั่นเองครับ เออ ซึ่งแน่นอนแหละ พอเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชัน ANIME เนี่ยมันปรับเปลี่ยนเลย คือกลายเป็นว่าเจ้าโรสสองเนี่ยมีชิ้นส่วนที่ฉีกขาดออกไปของนะแผนผังเนี่ยในการซ่อมค่ายกล หรือในการเปิดใช้งานค่ายกล ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปแยกเอานะครับ ระหว่างนิยายกับระหว่าง ANIME ANIME เนี่ยต้องบอกว่าหั่นจนยับอะนะครับ เออ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับคือการเนี่ยติดตั้งค่ายกล ไอ้เจ้านกยุงยักษ์หรือไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยก็เป็นคนทำคนเดียวเองทั้งหมด โดยที่นะครับซือหาวเนี่ยไม่ได้เข้ามายุ่งเลย ซึ่งมันเนี่ยเริ่มซ่อมแซมออกไปทีละจุด ทีละจุดเหมือนกับว่าใช้เนี่ยวัตถุดิบนะครับนะที่ได้จากหุบเขาเนี่ยพญานกปีกทองที่มาสมทบด้วย แล้วก็จากหุบเขาต่างๆที่มาสมทบด้วย ในการซ่อมแซมค่ายกลดังกล่าว เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ มันจะมีหลายเนี่ยเผ่าพันธุ์นะครับนะที่อยู่ในหุบเขาเอาอมตะเนี่ยเข้ามาร่วมกัน เพื่อเอานะครับอุปกรณ์หรือเอาเนี่ยกระดูกชั้นสูงเนี่ยมาให้เพื่อหวังว่าจะใช้ค่ายกลนี้ในการเดินทางไปสู่สวรรค์นั่นเองนะครับหลินตงเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ดิทางด้านซือหาวเนี่ย ก็เลยพูดกับว่านะครับนะ เหมือนกับว่าเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยใครอยากเหมือนจะรีดไถแหละนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเขายังขาดอุปกรณ์อะไรประมาณนั้นอยู่ ก็เลยอยากได้เนี่ยวัตถุดิบจากที่นี่สักหน่อยไหนๆพวกเจ้าเนี่ยจะเดินทางไปชั้นบนแล้ว อย่างนั้นเนี่ยของที่เหลือในนี้เนี่ยข้าขอแล้วกัน แต่ใน ANIME ไม่มีนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันตัดออกหน้าตาเฉยและฉากที่ซื้อนะครับซื้อหาวเนี่ยเอากระดูกออกมาซ่อมแซมเนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าแป๊บนึงมันไปเอากระดูกของใครมาวะ มันไปเอากระดูกในตัวมันเองมาที่อยู่ในกระเป๋ามันหรือว่าเป็นชิ้นส่วนที่คนอื่นเนี่ยเอามามอบให้หรือว่าเทพหลิวเอามามอบให้คือตรงนี้เนี่ย มันไม่ get อะพอมันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่มันเป็นของไม่ได้ทำเหมือนนิยายแล้วมันทำมาแบบแหวกแนวอะนะครับนะมันก็เลยงงงงวยงวยสงสัยไปหมดเลยนะครับ แล้วไม่พอจะมีการปะทะกันด้วยซื้อหาวเนี่ยจะบอกนะครับกับเราบรรดาคนที่อยากเนี่ยจะไปชั้นบนว่าถ้าใครอยากไปชั้นบนเนี่ยก็ให้นะครับนะกระทืบเนี่ยโคบเข่าพญานกปีกทองหนึ่งคนแล้วจะได้ที่ว่างหนึ่งที่แน่นอนครับเราบรรดาเผ่าอื่นๆที่อยู่รอบข้างเนี่ยยิ่งเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยแม่งกระทืบกันยับเลยนะครับโอ้โหบอกว่าเล่นกันยับจริงๆ อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งตอนนะครับหยุนซีตอนที่แบบว่าเมืองหรานเนี่ยที่เป็นคนรักของเจ้านกเอ่อ นกนะครับนะนกยุงเนี่ยหรือล้นสองเนี่ย ตอนออกมาเนี่ยเราบรรดาหยวนหนีเราบรรดาคนเฒ่าคนแก่เนี่ยที่อยู่ในสภาพนะที่แบบทีแรกก็มาในเวอร์ชั่นของนกมั่งมาในเวอร์ชั่นของร่างจริงๆมั่งพอเนี่ยรู้ว่าเมืองหรานกำลังจะออกมาพวกพี่แกเนี่ยรอบแบบแปลงกายกลายเป็นแบบคนหล่อกันแบบโอ้โห เหมือนสมัยวัยหนุ่มอะย้อนวัยกันเลยแต่ในเวอร์ชัน ANIME หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ซึ่งมีการเหน็บแนมเลยนะจากเอ่อลูกหลานในเผ่าว่าปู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 เนี่ย เซ็ตหล่อซะหล่อเลยนะปูเนี่ยแล้วปูมันก็เลยบอกว่าเจ้าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับย่าเจ้าเด็ดขาดนะไอ้หลานนั่นก็เลยตอบกลับมาว่าเฮ้ยปู่อย่างนั้นเนี่ยปู่ต้องให้เหล้าอมฤตกับข้ากินนะ เดี๋ยวเจ้าจะโดนแต่ห้ามบอกนะอะไรประมาณนี้ซึ่งมันมีฉากตลกแบบนี้จริงๆในนิยายแต่ในเวอร์ชั่นของเอ่อ ANIME กลับตัดออกไปจนเหลือแค่ว่าเป็นการพบกันแบบลึกซึ้งระหว่างทางด้านเหมือนหลางกับทางด้านเนี่ยเจ้านะครับนะนกยุงเนี่ยไปซะงั้นเนี่ยแบบเออพระเจ้าจอร์จ คือแบบก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เลยเอามาขยี้ให้เพราะมันมีบางส่วนเนี่ยที่ไม่เหมือนกันและบางส่วนเนี่ยที่มันยังขัดขัดกันอยู่ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเป็นแนวนี้เนาะโอเคครับเจอกันโอกาสในคลิปหน้าขอบคุณครับ